สวัสดีครับ สรรหามาขับกับปั๊บใน SQUADChannel Let's go! สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมปั๊บ Squad ครับผม
บอม Squad ครับ
วันนี้เรามาอยู่ในช่วงใหม่ของเรานะครับนี่เอ่อเราจะมารีวิวรถ BMW นะครับใหม่คันนี้เป็นความพิเศษของมันเลยคือ BMW M สอง Competition นี่เป็นไง
เจ็ดเค
สีนี้คือเขาเรียกว่าสีอะไรบอม
เป็น Hockenheim Silver นะครับผม
ขอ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 เสียง
Hockenheim Silver
มันเป็นชื่อชื่อนี้เป็นชื่อของ
เอ่อถ้าจะไม่ผิดเป็นชื่อสนามนะครับ สนามแข่งรถที่เยอรมันนะครับ Hockenheim Silver
อ๋อโอเค แล้วคือมันมันออกเป็นสีอะไรเนี่ย
จริงๆมันออกมันมันก็เทาๆนะ
เป็นเทาเทา
ใช่ มันเป็นเทาๆเทาๆ
เทาเทาอ่อนเนาะ
ใช่ เทาๆอ่อนสว่าง
เทาเซรามิก
เทาสว่างเทาสว่าง
อ่าเทาเซรามิกนะครับ ก็ความแตกต่างของ เอ็ม สอง Competition เนี่ย ก็คือต้องบอกว่าเป็นตัวที่โดดเด่นขึ้นมาจาก เอ็ม สอง ตัวธรรมดานะครับ เป็นตัวพิเศษดีกว่า ต้องว่าเป็นตัวพิเศษนะครับ รถคันนี้เป็นรถขายอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เราจะมานำเสนอนะฮะ รถคันนี้ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาอยู่บอกเลยว่า รีบดูต้องดูเลยนะครับสำหรับรายละเอียดสำหรับรถคันนี้นะครับ
โคตรดีโคตรดี
เรามาดูกันรายละเอียดกับรถคันนี้กันเลยดีกว่านะฮะสำหรับ เอ็ม สอง Competition ในคันนี้ภายนอกเนี่ย
มันต่างกันไงพี่ภายนอก
ที่แตกต่างเลยอ่าโอเคเอ่อ เอ็ม สอง ทั่วไปก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ในกระจังหน้าที่เป็นจมูกคู่นะครับ จะเป็น
อืม
เป็นก้านคู่นะครับ อันนี้คือเอ่อตัว บี เอ็ม เอ็ม สอง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นตระกูลฟันหนูคู่เขาจะเรียกว่าอย่างนี้นะครับ ภายนอกนะครับสำหรับรถคันนี้เลยก็ที่แปลกใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนตัว minor ขึ้นมา ไฟหน้าจะเป็น
Adaptive Light เหมือนเดิม <laughs> เป็น Adaptive Light ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะว่ามันเป็นไง
Adaptive แอล อี ดี
Adaptive Light
Adaptive Light แอล อี ดี นะครับผมเป็นตัววงแหวนเป็นตัว C นะฮะวงแหวนเป็นตัว C นะครับมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด
ใช่ผมหมายได้เป็นตัว C แล้ว
สี่ ตัวด้านหน้านะฮะแล้วก็ชุดลิ้นหน้ามีเพิ่มขึ้นมาตัวนี้ก็คือเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับสำหรับกันชน
คาร์บอน
M หล่อเหลาเอาการเลยเช่นกันนะฮะแบรนด์ด้านข้างตัวนี้นะครับเป็นสีดำก็จะเป็น เอ็ม สอง นะครับรถรอบนอกภายนอกรถคันนี้จะมีโป่งนะฮะโป่งหน้ากับโป่งหลังที่ค่อนข้างกว้างกว่าเดิม
ใช่
นะรถคันนี้
ถ้าต้องเล็งนิดนึงโป่งเนี่ย
อ่า
มาดูข้างความนูนออกมาของตัวรถ
ใช่ อ่าใช่กระจกข้างนะครับก็จะเป็นกระจกข้างทรง M Power นะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ต้องบอกว่าเป็นกระพริบเออโทษทีโทษทีเป็นกระพริบนะฮะ
เออเป็นเป็นกระพริบ ใช่
แล้วก็มากับกุญแจที่เป็น keyless นะครับก็แค่เอามือเสียบเข้าไปแล้วก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะครับตัว
แล้วพี่เอากุญแจมาปะเนี่ย
keyless ตัวนี้ กุญแจกุญแจอยู่ในรถ
อ๋อ
กุญแจอยู่ในรถครับในเรื่องของล้อนะครับล้ออลลอยนะครับขอบสิบเก้านะครับผมหน้าหลังขนาดไซส์ไม่เท่ากันนะครับน่าจะเล็กกว่าหลังจะใหญ่กว่านะครับมากับยาง Michelin Pilot Sport โฟร์นะครับผมยางซีรีส์ข้างหน้าก็เป็น สอง สี่ ห้า สาม ห้า สิบเก้า นะครับข้างหลังเนี่ยจะอยู่ที่สองหหกห้า
สองหกห้า
สามห้า สิบเก้า นะครับ ก็ข้างหลังจะล้อกว้างกว่าใหญ่กว่านะครับผมอ่ะมาต่อทางด้านหลังด้านท้ายนะครับผมนี่โลโก้เป็น
ใหญ่กว่า
เอ็ม สอง Competition สีดำนะครับ นี่
วิธีแยกง่ายสุดเลย <laughs> Competition
เออจะมีอย่างอย่างทั่วไปเนี่ยจะมี เอ็ม สอง ธรรมดากับ เอ็ม สอง Competition นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเล็กน้อยนะครับว่าข้อแตกต่างระหว่าง เอ็มสองธรรมดากับ
เอ็มสองครับ
เอ็ม สอง Competition มันต่างกันที่อะไรนะครับผมมาต่อด้วยแก๊ปหลังนะครับตูดเป็ดตัวนี้ก็จะเป็นตูดเป็ดที่มาจากศูนย์เช่นกันนะครับผม diffuser ล่างจะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับเป็นคาร์บอน Kevlar นี่ เป็น dry carbon ด้วยนะ
อันนี้ standard จากโรงงานเลยนะอันนี้ standard
อ่า standard จากโรงงานนะครับ ถ้าเกิดว่ารถที่เป็น M-Power เนี่ยเป็นชุดแต่งหรือของแต่ง M-Power เนี่ยจะเป็นก็ต้องบอกว่าเป็นของแต่งเลยนะ ก็ต้องว่าอย่างนั้นก็คือเป็นของแต่ง
ใช่ครับมันมันเป็นของ M มาเลย ของ M เขาจะแบบแนวแนวนี้ดิบๆหน่อยคาร์บอนคาร์บอน
อ่า อ่า ใช่ ใช่ ต่อมานะครับในเรื่องของเบรกนะครับ เบรกก็จะเป็นเบรก M-Power เช่นกันนะครับหน้า
ใช่เป็นเบรก M
สี่ pot หลัง เออ <laughs> หน้า สี่ หลัง สอง หน้าหน้า สี่ pot หลัง สอง pot นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในในในส่วนของภายนอกมีสลูปอยู่ด้านบนนะครับผม รถคันนี้ช่วงล่างเนี่ยโช้คเป็นโช้คอะไรนะ
เอ่อเป็นโช้คเดิมแต่สปริงอะโมแล้วเป็นสปริง
เออ
เค ดับเบิลยู
เป็นสปริง เค ดับเบิลยู
ใช่สปริง
นะครับผม
เคดับเบิลยู
ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า อ่ะ
นี่ก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับ Competition เนี่ยที่ต่างหลักๆเลยเครื่องมันอ่าถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็น เอ็น ห้าสิบห้า นะครับเออก็เป็น วี หก เหมือนกันเลยเอ้ยเป็น หก สูบเหมือนกัน
สูบ
อ่าแต่พอมาตัวนี้จะเป็น เอส ห้าสิบห้า แล้วนะครับ ก็เป็น Twin Turbo นะครับ ตัวนี้เนี่ยแรงม้าจะมากกว่าตัวเก่าประมาณ สามสิบ ตัว สี่สิบ ตัวนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ แรงม้านะครับ ก็เรียกง่ายๆว่ามันคือเครื่อง เอ็ม สี่ นะครับ ใช้เครื่อง เอ็ม สี่ เลยใน body ที่เล็กลงแต่ว่าเครื่องกำลังมากขึ้นนะครับ
ขับสนุกกว่าเดิมแน่นอนอ่ะ
ใช่ความสนุกกว่าเดิม แล้วก็จับคู่กับเกียร์
อืม
dual clutch
อืม
อ่าเจ็ด speed
เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี
อ่าสามพันซีซี
อ่า twin turbo นะครับ
ศูนย์ถึงร้อยแค่ สี่จุดสอง เอง เร็วมากนะครับสี่จุดสอง
อืม อืม
เร็วมาก
ฮะ
top speed อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ standard โรงงานนะ แต่สามารถปลดได้อะไรได้ จูนได้อะไรได้
ใช่ใช่
อันนี้คือเป็นค่าพื้นฐาน standard จากโรงงานมา
ใช่ รถคันนี้ก็ไม่ได้มีการ
อ่า
modify อะไรเพิ่ม
ใช่เดิมเลยครับคันนี้
อันนี้คือเดิม เดิมที่เกิดมาซิ่งแล้วอะ
เรียกว่า เออเกิดมาซิ่งอ่ะ เกิดมาแรงอ่ะเออเกิดมาแรง
<laughs> กูเกิดมาซิ่งเออเกิดมาแรง
เกิดมาแรง
ใช่ใช่ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่ารถคันนี้ออกจากศูนย์ บี เอ็ม Thailand นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ มี warranty ยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็
บี เอส ไอ ยังเหลือ
บีเอสไอก็ยังเหลืออยู่เช่นกันนะครับ บี เอส ไอ เหลืออยู่อีก สี่ปี
สี่ปีครับ
นะครับ warranty เหลืออยู่ สี่ ปีเช่นกันนะครับ สามารถเอาไปเข้าศูนย์หรือว่ามีปัญหาอะไรก็เอาเข้าศูนย์ให้ที่ทางศูนย์
สบายใจหายห่วงเลย
ใช่ได้เลยเช่นกัน
มีบี เอสไออยู่
นะครับผม มาในห้องสัมภาระข้างหลังบ้างดีกว่านะครับ ที่สามารถเก็บของได้ข้างในนี้เยอะนะ ใหญ่กว้างอยู่นะครับเนี่ย ใหญ่กว้างนะ นี่แล้วก็มี ที่จุดเออ
เหมือนที่เสียบ ยู เอส บี อะพี่อืม
ที่อ่านั่นแหละที่เสียบนะครับว่า
แต่มันช่องจ่ายไฟอ่ะช่องจ่ายไฟช่องจ่ายไฟ
เออช่องจ่ายไฟอ่านะครับแล้วก็มีเอ่อมีหูเกี่ยวไว้ใส่พวกตะข่ายอะไรต่ออะไรได้ตะแกรงได้ใช่แล้วก็
ตะข่ายตะแกรงไว้ไว้กั้นช่องอะไรกั้นช่องนะครับแบตเตอรี่ก็จะอยู่ข้างหลัง
แบตเตอรี่อยู่ข้างหลังแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเดิมยังอยู่ข้างในเหมือนเดิมยังไม่เคยแกะนะครับยังไม่เคยแกะเลยนะฮะพวกอุปกรณ์ service safety ทั้งหลาย
ใช่
เวลาฉุกเฉิน
อาจจะงงนะเฮ้ยรถพวกนี้ไม่มียางอะไหล่พวกนี้จะไม่มียางอะไหล่ครับมันจะเป็นอุปกรณ์ที่แบบถ้ายางรั่วก็จะเป็นชุดปะชุดอะไรพวกนี้จะไม่มียาง
อืม ใช่ อืม
อืม
อะไหล่เพราะว่าเอ่อหนึ่งเลยคือเขาต้องการความเบา
อืม
พื้นที่แบบมันจะกระชับมากนะครับเพราะด้วยความเป็น
ใช่ครับ
M
ใช่
อ่า M
ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของที่เก็บสัมภาระแต่ถ้าเกิดว่าพับเบาะคือใส่ของยาวไปถึงข้างในข้างในได้นะ
ใช่
อืม
อาจจะใส่ถุงก๊อฟได้อะถ้าพับเบาะเนี่ยใส่ถุงก๊อฟได้
เออใส่ถุงก๊อฟได้ใช่ใช่เข้าไปข้างในถ้าเกิดว่าเราเปิดนี่เราเปิดจากข้างในนี้นี่
เบาะมันก็จะพับไป
นี่นะปึ๊บแล้วก็
อืม พับเลยไหม
พับเลยเหรอ
พับเลย
เอ้ย
เอ้ย
นี่
เท่ว่ะ
ได้ทั้งสองฝั่งครับ
อืมฝั่งนี้ก็กด
อ่า
ฝั่งนี้เหมือนกันวิธีเดียวกัน
นี่
อาจจะต้องเอามือดันนิดนึง
ได้เลยพี่ อืม
นี่ก็สบายสะดวกสบายสามารถใส่ของที่ กว้างและยาวได้ไปจนถึงข้างหน้าเลยถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนนั่งหลังเนาะ
ใช่
อ่าโอเคไปข้างในรถกันบ้างดีกว่าอ่ามาต่อด้านในนะครับกระจกลง
ดูภายในดีกว่า
ฟึบอ่าเปิดืมาเปิดมารับให้เรานิดนึงนะครับ
อ ม
นี่ในส่วนของภายในก็จะ มีความสปอร์ตค่อนข้างสูงนะครับก็รถสองประตูนะเป็นคูเป้แต่เป็นซีดานด้านในสามารถนั่งได้สี่ที่นั่ง
สปอร์ตใช่
นะครับนี่ด้านข้างจะเป็น Alcantara นะฮะ นี่แล้วก็เป็น bucket seat ต้องบอกว่าเป็นเป็น soft เป็น soft
ใช่เป็นเอ่อ
Softail
อ่าประมาณนั้นคือ
อ่าเขาเรียกว่า Softail เนาะ
หลังอ่อน
หลังอ่อนใช่สามารถปรับได้เบาะเป็นไฟฟ้าอันนี้มาจากศูนย์นะครับส่วนประมาณนี้มีแอร์แบ็กด้วย
ปรับได้
แอร์แบ็กที่ตัวเบาะนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M Power เช่นกัน
เวลาใครถามไม่ต้องบอกว่าบอก
เออ
เอ็ม สอง ธรรมดาไม่ได้นะเวลาเราจะขิงเหนือกว่าต้องบอกพอดีผมขับ เอ็ม สอง Competition ครับ
<laughs>
พวงมาลัยนี่ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับก็คือเป็นพวงมาลัย เอ็ม สอง เลยนะครับมี Airbag นะครับแล้วก็รูปทรงที่จะแตกต่างของ เอ็ม สอง เลยเนี่ยก็จะมีตรงกลางนะครับนี่ตรงกลางมีโลโก้ M นะครับ แล้วก็สีสีก็คือสีสีของเขาเลยต้องบอกว่าเป็นสี
สีดำ
M Performance นะครับดำเอ้ยไม่ใช่ดำพูดผิดแดงขาวฟ้านะครับเป็นสามสีอันนี้คือจะเป็นสีของแต่งของทาง
อ่าแดงขาวฟ้า
บี เอ็ม เขาเลยนะครับสำนักของ บี เอ็ม เขาเลยต้องว่างั้นนะครับต่อมาเลยเนี่ยฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อปรับเสียง volume นะครับโหมดต่างๆที่สามารถ กดในบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับโหมด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ยเฉพาะ M Power เท่านั้นนะครับที่มีแล้วก็ Paddle Shift ที่มือเช่นกันเป็นก้านยาวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดาก็จะเป็นก้านสั้นๆเล็กๆมองไม่เห็นนะครับผม บี เอ็ม เนี่ยตัว M Power ทุกตัวเนี่ยจะให้ชุดเครื่องเสียง Harman Kardon มาเอ่อลำโพงเนี่ยทั้งหมดประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะประมาณแปดคู่นะครับแปดตัวไม่ดีพูดทีโทษทีไม่ใช่แปด
แปดตัว
แปดคู่แปดตัวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของภายใน ก็ทั่วไปมีสลูปเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้คือ เอ็ม สอง จะมีสลูปอยู่แล้วนะครับผมลองเปิดดูสลูปนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นสลูปนะ ก็ค่อนข้างสว่าง แล้วก็ดูใหญ่นะ ไม่ได้ดูแคบนะ ดูระหว่างหัวของผมเลย ก็จะเหลือค่อนข้างมีพื้นที่เหลือพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นไฟฟ้านะครับสลูปเป็นไฟฟ้ากดครั้งเดียวนะครับผม อ่า แต่ส่วนม่าน blind ตรงนี้นี่คือต้องใช้มือปิดเอง
อ่า
อ่า
งงอะดิทำไมเป็นมืออ่าต้องมีคนถามแน่เลย
อ่า <laughs>
เฮ้ย บีเอ็ม
ใช่
คันละสี่ล้านทำไมใช้ระบบมือ
อ่าใช่
ต้องอย่าลืมครับ คันนี้มันเป็นรถ M
อืม
อ่ารถ M เนี่ยเขาจะตัดพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกออก
ใช่
อืม
ใช่
เพื่ออะไรพี่
เออจริงๆ M เนี่ยเขาต้องการให้คนเสพ
มันเบาเหรอ
performance ของตัวรถ
อืม
เออแบบ ความดิบของมันอะไรเงี้ย ความแรงของเครื่องอะไรเงี้ยเขาต้องการให้คนเสพตรงนี้มากกว่านะ
อือฮึ
ในทัศนคติของพวก M อ่ะเออประมาณนั้นมากกว่า
อ่าใช่
ก็เลยจะตัดพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อะไรที่มันแบบช่วยเหลือเยอะก็จะตัดออก
ข้างในภายในมาต่อภายในกันนะครับ ก็เอ่อไฟนะครับ ไฟข้างบนจะเป็น สาม ดวงนะครับ เป็นไฟ สาม ดวงมี เอส โอ เอส นะครับสำหรับฉุกเฉินไว้โทรหากับทางเอ่อ บี เอ็ม ได้เลย ถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาหรือว่ายางรั่วแตกซึมอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถกด เอส โอ เอส ตัวนี้ปุ๊บ ทางรถเนี่ยก็จะติดต่อกับทางศูนย์ บี เอ็ม ได้เลยทันทีเช่นกันนะครับผมต่อมาเนี่ยปุ่ม Push Start เนี่ยจะเปลี่ยนแล้วนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับตัว M นะครับข้างหน้าข้างหน้าปัดตรงนี้จะเป็นเดิมๆ ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวเอ่อ iDrive นะครับก็จะเป็น iDrive ใหญ่นะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็น iDrive ตัว i iDrive หกนะครับยังไม่ได้เป็น เจ็ดนะครับยังไม่ได้เป็นไม่ได้ใหม่สุดนะครับถ้าเป็นใหม่สุดจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมมี Navigator รถคันนี้ยังไม่ได้ทำการ coding ต่างๆนะครับ coding ต่างๆ อย่างเช่น ปิดล็อกนะครับปิดกดล็อกพับกระจกเองหรือว่า Welcome Seat ที่แบบเลื่อนบงเลื่อนเบาะเองอะไรพวกนี้คือสำหรับ M ตัวนี้ยังไม่ได้ทำการเอ่อเอ่อ coding ขึ้นมาเลยนะครับต้องบอกก่อนเพราะว่าบางทีแล้วลูกค้าบางคนซีเรียสเรื่องการ coding เพราะว่าอาจจะไป coding ที่อื่นมาแล้วพอพอลูกค้ามาซื้อปุ๊บแล้วมีการรวนหรือว่ามีปัญหานะครับผมเองเลยต้องแจ้งก่อนเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้ coding มานะครับผมอ่าต่อมาในเรื่องของกุญแจรีโมทก็จะเป็นธรรมดามากเลยนะฮะก็จะเป็นรีโมทธรรมดาง่ายๆธรรมดาแล้วก็ใส่ซองของ M Performance นะครับก็มีขายตามศูนย์ทั่วไปนะครับอันนี้เกียร์นะครับเกียร์เป็นเป็นหัวกลมนะครับมานี้เลยแล้วก็นี่บอก parking traction อะไรทั้งหลายนี่ปิด traction นะครับแล้วก็ limit speed อะไรพวกนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไปลองนั่งกันเลยดีกว่าว่า
ลองลองนั่งเลยดีกว่าเป็นยังไง
รถเป็นยังไงแรงแค่ไหนนะครับไป
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะเนี่ยผมจะลองนั่งหลังดูอ่าเราจะได้เห็นว่า อ่าอย่างผมเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดอ่าผมหนักประมาณเจ็ดสิบ หกสิบเก้าอ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู ขอเบาะนิดนึง สบาย
ถือว่านั่งสบาย
เฮดรูมก็ยังเหลือ
อ่าฮะ
อ่าเหลือประมาณครึ่งคืบ
อืม
ในช่องข้างในข้างหลังก็มีแต่จะนั่งลำบากหน่อยนะ ถ้าเกิดนั่งระยะนานๆหน่อย
ใช่ไม่ไม่ไม่แนะนำว่าถ้าตัวสูงมากๆหนึ่งร้อยแปดสิบเงี้ยไม่แนะนำนั่งหน้าดีกว่า
อืม
อ่าแต่นี่ข้างหลังเขามีเลื่อนเบาะนะเวลาลงเนี่ยเรากดได้เลย
โอ
นี่เป็น
อ่า
้
ไฟฟ้าเป็น
โอ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
้
อ่าข้างหลังก็มีแอร์มีแอร์สองช่องมีมีที่ชาร์จแบตเหมือนกันมีรูมีรูจุดบุหรี่เหมือนกันนะครับ
ใช่ มีแอร์หลังครับ ครับผม
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกด้านหลังก็มีเหมือนกันที่วางแก้วอะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่แค่แบบว่านั่งได้เฉยๆนะข้างหลังคือใช้งานได้จริงๆไปเดี๋ยว
อือฮึ
โอเค
เราไปลองนั่งกันดีกว่าลองขับกันดู
โหมดที่จะใช้นะครับเป็น ความเร็วเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไร Efficiency นะครับ Efficiency ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้สามโหมดนะครับก็คือ Efficiency Sport Sport Plus นะครับ Sport Plus ก็จะเป็นตัวโหมดที่แรงสุดนะครับผมก็จะตัดในเรื่องของ traction ออกนะครับก็เหมือนปิด traction ออกไปเลยนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยเนี่ย Sport หรือจะ Comfort หรือจะ Sport Plus เนี่ยอยู่ที่การใช้งานของเราเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็น Comfort เนี่ยก็คือพวงมาลัยจะเบามาก นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสปอร์ตขึ้นมาเนี่ยก็จะแข็งนิดนึงหนืดๆหน่อย Sport Plus นี่จะเริ่มแบบแข็งเลยเพื่อ เวลาที่ใช้ความเร็วสูงไม่ให้แบบล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกนะครับประมาณนั้นนะครับไปเราไปขับรถเล่นกันเลยละกันสำหรับ เริ่มต้นก่อนที่ผมเริ่มจากโหมดธรรมดาเลยนะ อ่านี่เป็นกล้องถอยหลังนะครับบอก เส้นทางการจอด นะฮะ
อ่าแต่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 จริงๆไม่กระพริบนะพี่แต่ในเนี้ยมันเป็น
อ๋อ
แอล อี ดี ไงกล้องมันเลยกระพริบแต่จริงๆมันติดนะครับมันไม่ได้เสียนะ
เออเออ ใช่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 ปกติแล้วก็
<laughs> มันปกตินะครับ
เวลาใส่ถอยหลังเนี่ยกระจกมองข้างจะปรับลมให้นี่แหละคือ บี เอ็ม ต้องบอกงี้แล้วนี่คือเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับเราต้องเปลี่ยนเกียร์เองนี่ขนาดอยู่โหมดปกตินะ เนี่ยต้องเปลี่ยนเกียร์เองหน้าไมล์ถึงสามร้อยวันนี้เราจะวิ่งถึงสามร้อยเลยไหม
เฮ้ยเส้นไหนพี่
รามอินทราก็รู้ๆกันอยู่นะ <laughs> ว่าถนนเฮียมากนะฮะตอนนี้ก็ขับดีต้องบอกว่ารถเป็นรถที่ไม่ถึงที่ถึงจะเป็นรถซิ่ง สไตล์ยุโรปก็ไม่มีความกระด้างเลยนะครับขับสบายนะฮะนี่ก็ ขับวนกันอยู่ในเส้นรามอินทรานะครับกำลังจะไปลอง speed กันนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็ยังอยู่ในโหมดธรรมดาอยู่ก็ถ้าเป็นโหมด comfort นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ขับใช้งานเนี่ยพวงมาลัยเบา นะครับพวงมาลัยก็เบาเบาแต่ว่าเปลี่ยนโหมดเพิ่มขึ้นมาก็จะแรงขึ้นนะครับการจ่ายหัวฉีดอะไรทุกอย่างก็จะจ่ายเชื้อเพลิงที่เยอะขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดขับธรรมดาเสียงไม่ดังนะเห็นไหม เสียงท่อไม่ดัง นะครับผมโหมดตรงนี้โหมดหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เนี่ยมันเป็นโหมดที่เซตขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังขับอยู่ในโหมดปกติอยู่ เสียงเงียบกริบเลยเห็นไหม
ใช้งาน
ข้างหลังเป็นไงนั่งแล้วปวดหัวไหม
นั่งสบายครับ
นั่งสบายใช่ไหม
แอร์เย็นพร้อมหลับไม่กระด้างมากครับคือ
อ่า
คือต่อมันเป็น M ก็จริงนะแต่มันก็ถามว่ามันแข็งไหมมันแข็งกว่ารถ M ปกติเอ้ยมันแข็งกว่า บี เอ็ม ปกติแหละแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดแบบไส้เลื่อนขนาดนั้นยังนั่งยังนั่งสบายอยู่เล่นโทรศัพท์ได้อะไรได้ไม่ปวดหัวไม่มึน
อืม อืม อืมใช่
ยังนั่งสบายยังนั่งสบาย
เดี๋ยวผมจะลองไปโหมดสปอร์ตบ้างนะครับโหมดสปอร์ตปึ๊บ เสียงเปลี่ยนยัง
เปลี่ยนมาแล้วปอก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 มาแล้วพี่
เปลี่ยนยัง เออเสียงเปลี่ยนละ
พวงมาลัยก็เริ่มแข็งไหมปั๊บ
ครับ พวงมาลัยยังเป็น comfort อยู่
อ๋อ
คือคือ M M เนี่ยดีอย่างหนึ่ง โหมดใครโหมดมันโหมดพวงมาลัยก็ส่วนโหมดพวงมาลัย
อืม
เออถ้าเกิดโหมดความเร็วเนี่ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนแค่โหมดของความเร็วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวซีรีส์ธรรมดาอย่างเงี้ยซีรีส์ก็จะเปลี่ยนเป็นสามโหมดอืม โอ้โหฟังเสียงนุ่มๆ
นุ่ม
เกียร์เจ็ด speed นะครับหก เจ็ดเนี่ยเจ็ด speed เจ็ดครบเจ็ด เออ
ๆอ่า
แค่กระแทกนิดเดียวอ่ะตูดแม่งออกเลย
ก็ก็ออกเลย
แต่ว่าเราดันปิดไอ้ traction อยู่ด้วยแหละ
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ปิด traction มันจะออกปิดแล้วแม่งก็
ออกเลย
จะแบบ จะแบบ
จะดึงรถกลับเลย
ตัดรอบอ่ะนะมันจะตัดรอบ
อืม
เรามาเปลี่ยนโหมดกันบ้างดีกว่า
เป็นไรพี่
Sport Plus
อันนี้คือคือสุดแล้ว
สุดแล้วอันนี้คือแรงสุดแล้ว
สุดแล้วอันนี้คือแรงสุดแล้ว
นะครับแล้วก็พวงมาลัยที่เป็น Sport Plus เช่นกัน นะครับแต่ผมไม่ได้ขับ นี่เออแม่งหนืดเลยทันที
อืม
จะ แป๊บเดียวร้อยห้าสิบแล้ว <laughs> โอ้โห
โอ้โห
สาวเป็น
ศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่พี่บอม
สี่จุดสองครับถึงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
นี่
<laughs>
ถึงแน่นอน
ดี
ขับดี
ครับดี
นะครับสำหรับรถคันนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบความเร็วแล้วก็ความเป็นสปอร์ตนะครับแนะนำเลยยังไง บี เอ็ม ก็มาอันดับหนึ่งสำหรับผมนะ แล้วก็รถคันนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นอีกหนึ่งคันเลยที่เอ่อเป็นสปอร์ตคูเป้ต้องว่าอย่างนี้นะครับช่วงสั้นนะครับไม่ได้ยาวไม่ได้ยาวเหมือนซีรีส์สี่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไซส์ที่ up size ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเป็น เอ็ม สี่ ไปเลยนะครับผมสำหรับ การใช้งานรุ่นนี้ผมแนะนำหลายๆอย่างเลยว่าเอ่อเหมาะกับวัยรุ่นนะครับแล้วก็วัยวัยกลางคนต้องว่าอย่างนี้ด้วยกันเนอะวัยกลางคนวัย
ผู้ใหญ่หน่อยก็ได้ครับ
ผู้ใหญ่นิดนึงใช่
เพราะว่ารถมัน daily use ได้
อืมใช่
มันไม่มันไม่ถึงคือมันซิ่งมากแหละมันซิ่งเลยแหละแต่เพียงแต่ว่ารถมันทำมาดีมากสามารถซิ่งก็ได้ใช้งานก็ได้คือใช้งานได้ทุกวัน
ใช่ใช่ ใช่ อ่าครับผม
ไม่ต้องซีเรียสเลยว่าจะเสียงดังไหมจะอะไรไหมจะแข็งไหม
อืม
เนี่ย
มาต่อกันเลยว่าเอ่อรถคันนี้ บี เอส ไอ เหลือ สี่ ปีนะครับแล้วก็เอ่อ warranty ของ บี เอ็ม จาก บี เอ็ม Thailand ด้วยเช่นกันนะครับอีก สี่ ปีเช่นกันนะครับรถคันนี้วิ่งอยู่เพียงแค่ สองหมื่ หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะครับผมก็ถือว่าใหม่มากภายในไม่มีไม่มีแบบริ้วรอยอะไรเลยนะครับผมภายนอก เอ่อเจ้าของเก่าแถมมาให้ด้วยคือ wrap สติกเกอร์ใสทั้งคันกันรอยนะครับผมเป็น wrap กันรอยนะฮะก็เผื่อว่าใครที่สนใจผมแนะนำเลยรถคันนี้นี่ในราคา ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถสอบถามกับเรามาได้โดยตรงนะครับผมกับเบอร์ของผมเองเลยก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง นะครับผม รถคันนี้เราจะดูแลให้เป็นอย่างดีแล้วก็ใครสำหรับคนที่ จะ จัดไฟแนนซ์นะครับอยากสอบถามว่าวงเงินเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ใช้ ธนาคารอะไรอะไรเงี้ยสอบถามผมได้เช่นกันนะครับผมผมก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงในเรื่องของ ซื้อขายรถมือหนึ่งมือสองในการในการรีวิวด้วยเช่นกันนะครับผมก็โดยประมาณคร่าวๆประมาณนี้ต้องบอกว่าเดิมๆแล้วไอ้เดิมๆออกจากศูนย์เลยเนี่ยมือหนึ่งอยู่หกล้านกว่านะ
ล้านกับ ใช่ครับ
หกล้านกว่านี่ก็ save ไปพอสมควรนะครับกับ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเองแถมด้วยความที่เป็นเดิม
ใช่
จากศูนย์นะครับสีก็เป็นสีพิเศษตัวเป็น Competition อีกอีกอีกต่างหากด้วยเช่นกัน
คือรถ Competition เนี่ยมันจะน้อยกว่ารถธรรมดาคือ เอ็ม สอง อ่ะมันมันมีอยู่แล้วล่ะก็ก็มีไม่มากอยู่แล้วแต่พอเป็นตัว Competition ปุ๊บมันจะน้อยเข้าไปใหญ่เลย
ใช่
มันจะทำมาน้อยน้อยจำนวนจำนวนน้อยลงกว่าเดิมเพราะมันเป็นตัวพิเศษ
ใช่อ่ะโอเคไงวันสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ละกันสำหรับ Squad ในช่วงใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวรถคันต่อไปจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวคอยติดตามเรากันละกัน